บัดนี้เป็นวันที่10มกราคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่8ที่ข้าพระเจ้านายทวชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพาะสูตรพะตรพะประิศและมนต์ต่างๆถวายเป็นผู้จบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทส่วนอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ บทที่หนึ่ง <c oughs> บทสวดชุมนุมเทวนาสามานตาจาก,กาวาเวสุอาตาคันทันตุเทวตาสาธรรมมุนิลาจันตาสุนันตุสาคโมคทังสาเกกาเมจรเลรเปกิริติฮาลาตาเตจันตาลิลิเควิมาเนทีเปลาเทกาเมจรเลรเปกิริติ คลตาเตจันดาลิกเทวิมาเนทีเปลาเทจคามีตาลวานาคาหาเนเคหาวัทุมหิเทเตภูมิมาเจยันตูเทวาชลาธาราหรือสเมยาคาทันทาพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนีวาลาวาจันนางสาทโวเมสุนันตูธรรมมาสมนากาโลอายาพันนา ธรรมมสวนาคาโลอยัยยามผัทันตาธรรมมาสวนาคาโลอยัยยามพ้ทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนาพูทางอภิปูเชยามิอิมินาสกาเลนาทำมังอภิปูเชยยมิอิมินาสกาเลนาสร้างครมมังอภิปูเชยามิบทที่สามบทกาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธกะคขวา พูดทางพระกวนตังองพิว่าเทเรนีสวาข้าโตพคะวตาธรรมโมธรรมมังนะพระเสม้มีโตปฏิปันโนพคะกวาโตสาวัสรงโภสังขังนะมามีบทที่สี่บทสวดนมนัสการสิทธิคาถานาม,มาตัสสะภะคะวะโตอะะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ น n สส o tassa โ h a g a v a t o r a d h ม samma s a น p มสส s s a มตั o สะภะคะ h a โ a อะ t o หะโ h สั a ม,มาส s a พุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตสรณคมนะปัถาพูดทางสรณังคาชามีทำมังสรณนังคาชามีสร้างทังสรณังคาชามีทุติอัมตีพูดทางสราังคาชามี ทุติยมปีทำมังสระนังคาชามีทุติยมปีสร้างฆังสรนังคาชามีตาตียมปีพูททางสระนังคาชามีตาตียมปีทำมังสรนังคาชามีตาติยมปีสร้างฆังสรนังคาชามีบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคถานาถีเมสรนังอันยังพูดโธเมสรนังวะลังเอเตนาสัจจาวเชนะโสทิเมห้นตุสัพทานาถีเมสรนังอันยังทมโมเมสรนังวะลัง เอเตนะสัจจาวาเชนะโซทิเมห้นตุสะพทานาถิเมสารานังอันยังสั้งโขเมสาาลานาวังเอเตนะสัจจาวาเชนะโสธ,ธิเมห้นตุสะพทาบทที่เจ็ดุทธานุสติเอีติปิโสภะวาละห้างสัมมาร้มปูโทวิชาเจารณาสัมปันโนสุกโตโลกาวิทวนูนตโลปุริสาธรรมมาซาติสัาทธาเทวมนุสซานังพโทธภะวา,วาติบทที่แปดธรรมานุสติ สว่าฆ่าตัวภควตาธทมโมสันทิ่ถีโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนิโกปัจจาตังเวทิตโพวิญยูหิตีบทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโคลูชูปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆลยายาปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆ ทาบมีทีปฏิปันโนภควาโตสาว่าสร้างโคยะที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาภุคาลาเอสัาควาโตสาว่าวสร้างโคอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญชาลีกา,า,า,าลานิโยอนุตตะลังปุญญาเขตังโลกัสา,าตบิบทที่สิบลัตนาสรยานีทะภูตานีสมะคะตานีภูมานีวายานิวะ อันตาเิคกสัเสพเวาภูตาสุมานาภาว,ตวโตอาโทปีสกักจาสุนันโตภาสีตังกัสมาหิภูตามีสามีแทสัพเมตังกโลธามนุสิยาปชชยยาทิวาจาลาโตจาฮาลันติเยพลิงตังตสมาฮินีลาคาทาอาปามาตายังกินจีวิตังอิทาวะหุลังวาสัเคสุวาย่ง รัตนังปณีตังนาะโนมาอาตตตาธาเ,นะเตนาอิทามปีผู้เทรัตนังปณีตังเอเตนะสาสัจเจนาะสุวัน,วนตีข้นโตหายังเวลาคังอามาตังปณีตังยาธาขาสาญามุนีสมาหิโตโนเตนาธรรมีนาะสมาธิกินจีอีทามปีธรรมีรันนตนังปณีตังเอเตนาสัจเจนาสุวันตีข้นโตยามพุทธเสโทรปริวันหน้ายิสุจริง สมาธิมานันตาลีกันยามาหูสมาทินาเตนาสมโนาวิชาติอทิทัมตีธรรมีรัตนังปณีตังเยเจนะสัจเจนะสุวันติพุนมโตเยปุกลาอัฐาสัตตังปัสสะท้าสัตาาสตรา,าตรีเอตานียูคานีโหนตีเตทันะขี่เนยยาโสขาตาสาส,าสาวาไกาเอเตโส อินานีมาฮาพารานีอิทรรมปีสั้างเคระตังปณีตังเอเตนะัสเจนะสวัตติหุนตุเยโยปายุต้ามานาซาท้าเทนะนิกามิโธตามาซาสานังหีเตปฏิปตาสามาตังวีไคหะทาทามุธานิผู้เต็งผู้ชามานาอิทรรมปีสั้างเคระตังปณีตังเอเตนะัสเจนะสวัตติหุนตุยาตินทา คีโลปัทวิงสีโตสียาจารุนพีวาเตพีอาซัมปะการปิโยตาทูปะมังซัมปุลีซังวาธามิโยอริยาสัจจานิลาเวจปรสาสตีดิธรรมปีสังเคระนังปณิตังเทเตนะสัจเจนะสวันติข้นสูเย,ยอริยาสัจจานิวิภาวายันตีขามพีลาปัญเยนะสุเทสิตาติกินกาปิเตโ้นตี ภูสัมปามันตานาเต้ผ้าวังอาธามามาที่ยันติีทามปีสั้งเกลันังปณีตังเอเตนาสเจนาสวนตีหุ่นตุ <c oughs> สหาวะสาทัศนานาสัมปาทายาตายาสุธรรมาชาหิตาภาวัติสางการยาที่ถิวิจีจทีตังจาสีละภาตาังมาปียาทันติกินจติตาตองผู้ห้าปเยหิจาวิปามุตโตจา ชาพิธานิอาภาโพกาตูมีธํามปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสวรติหอนตุกินจาปีโซกรัมกโลตีปาปกังกาเยนะวาจายุธาเจตาสาวาอาภาโพโซตาสาปฏิชาธายาอาภาพาตาทิชาปัทถาสาพุตายนามปีสร้างเครัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวันติหอนตู วานาปะคุมเพยาธาภุสิตาเคคิมห้านมา,ามาเซปัทามาจามิงคิมให้ตาทูกามังธรรมวาวลังอาเทสายยิิพานาคามมปาลามังฮิตายาอีธรรมตีพ้เทระนังปณีตังเยตนะสติน,าสานะสวนตีหุโตวานลวลัลอยูวาลาทววลาหาโลานุตโลธรมรมาวลังอาเท อีธานปีผู้เทระกนลังปณีตังเอเตนะสาสนะเตนาสวนตีหุนโตขีนางปุรานางังหน้าวังหน้าทีร้ามภาวังเวลาตากตตาญาติเกภาวะสามาเตขีนางีชาอาวีลุงหีสั้นทามีพันตีทีลายาท่ายามปฏิโปอีธานปีสร้งงงงสางเทรนะทนะังปณีตังเอเตนาสะเตนาสวนตีหุนตุยานีทาภูตา,าตานีสมาคตานีคุมานีวายานิวะ ตาลารีเคตาทากตังเทวามนุสตาปูจิตังพุธทธังนาม,มาสามะสุวันทีโคณตยิยานิทาปูตา,า,ตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตาลีเคตาทากตังเทวามนุสามาปูจิตังธรรมังนาม,มาสามะสุวันทีนโคนตูยานิทาปูตา,า,ตานิสมาคตานิภูมานิวายาหิวะอันตา พีเคตาธาคา,าตังเทมามนุซาปูชิตตังสร้างครังนามาซามาสุวันทีโหตหมโตบทที่สิบเอ็ดอาดานาติยปัปลิศสัพพโลคาวินิมุตโตสัพพัสต,ตาปาวาสิโตสัพพเวลามาติกันโตนิพุตโตจตัวภาวาสัพพิโยวิวันชันโตสัพพโลโควินาสตุมาเต ภาวัตวันตาราโยสุขที่ที่คายุโกภาวะอภิวาธานสสะิีิษามีจางบูธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏนติอายุวันโนสุขังภาลังบทที่สิบสองอาทิตาปริยายาสูเอวันมีสุตังเอกังเขมยังภควาคายายามวีหาลาเตขายาศีเซสาทิง เมสาหาเซนาตาละโคภะควาพีขูอามันเตสีสะพังพีเขเวอธิตังกิจ,จังพีเขเวสะพังอธิตังจ้กขูพีเขเวอธิตังลูปาอธิธาจ้คขูวิญญาณังอธิตังจ้กขูสะพังโซอธิโตยามีทางจ้กขูสะพังสะปัญญาอุปปันชติเวทะกิตังทุกข้างวาทุกข้างวา าทุกขาหมากซุขังหมาตัมปีอาทิตังเกนาอาทิตังอาทิตังลาขันคินาโทสักคีนาโมหคินาอาทิตังชาติยาชาลามาลานีนาโซเกหิปาลิเทเวหิทูเกหิโทมานาเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวาธามีโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตัวิญญาณังอาทิตังโสตัสาพาโสซติโตยามิทางโสตัสาพาสาปัญญา ภูปัญชาติเวทาตตังทุข้างวาทุข,ข้างวาอัต uh, ุขามาทุข้างวะตามปีอธิตังเกนาอธิตังอธิตังราคากินาโทสักินาโมหกินาอธิตังชาติยาชาลามารนีนาโซเกหีปริเทเวหิทุเกหีโทมนาเซหิอุปายาเซหิอธิรันติวาธามีคานังอธิตังคันทาอธิตาคานาวิยานังอธิตังคานาสภาโซอธิโตยามปิทัง คานาสามสภานสาปัญจยาอุปาชาติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุคามาสุขังวาตามปีอาทิตังเกนาอาทิตังอาทิตังราคากินาโทสศักคนาโทหักินาอาทิตังชาติยาชาลามาละเนนาโซเคหีปาลีเทเวหีทุเคหีโภมนาเซหีอุปายาเซหีอาทิตตันติวาทามีชีวาหาอาทิตาลาซาอาทิตา ชีวาห้าวิญญาณังอาทิตังชีวาห้าสามปัสโสหตทิโตยามีทังชีวาห้าสามปันสัปปายาอุปัชาติเวทิตังสู่ข้างวาถุกข้างวาอถุกขามาสูข้างวาตามปีอาทิตตังเกนาฑิตตังอทิตังราคขีนาโทสักขีนาโมหันขีนาอาทิตตังชาติยาชาละมาานีนาโสเกหีปาริเทเวหีทุกเกหีโทมานเซหีอุปายาเซหีอทินตติวัามีกาโยทิโตโพธาภาอทิตา กายาวิญญาณะติตังกายาสามภะโสทิโตยามปิทางกายสัมภะสาปัญจจยาอุบาชาติเวทาิตังทุกขังหวาุกขังหวาทุกขามานุโสขังหวาตามปิอทิตังเกนาทิตังตังราขากินาโทสักินาโมหขากินาทิตังชาติยาชาลามะลเนนาโซเกหีปาลีเทเวหีทุเกหีโทมานาเซหีอุปายาเซหีอาทิตันติวาธามี มโนอนทิตโตธรรมมาติตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสามภะโสอาิตโตยามิทังมโนสามภะสาปัญจายาอุปังชาติเวทิตังสุกข้างวาถูกข้างวาถูกขามาถูข้างวาตามปีอาทิตังเกนาอาทิตังอาทิตังลาคังขีนาโทสักขีนาโมหะขีนาอาทิตังชาติยาชาลามาลานีนาส่เกหีปาลีเทเวหีถูกเคหีโทมนาเซหีอุปายาเซหีอทินตันเตวาธามี เววางปปลสร้างพี่ข่าวเวสุตวาอริยาสาวกโกจักคูสมีปีนี้พินทัติลูเปสุปิงทิมพินทัติจักคูวิญญาเนตีนี้พินทัติจักครูสัมภาษาเซปีนี้พินทัติยามปิทางจักคูสัมภาษาปัจจายาอุปาชาติเวทายต่างสูกข้างวาทุข้างวาอาทุขังมาสูข้างวาตาสมีปีนี้พินทัติโซต่างสมีตีนี้พินทัติสทธิโปปีนิ้พินทัติ โซโตวิญญาณีปีนีพินทัตีโซตาสามภาเสปีนีพินทัติยามปิถ à งโซตาสามภาสสัจปาญาสูปัญชันติเวทายตังทุกข้างวาทุกข้างวาทุกขามันทุข้างวาตัสมีปีนี้พินทัตีคานาสมีปีนี้พินทัตีคันเทโซปีนีพินทัตีคานาวิญญาณีปีนี้พินทัตีคานาสามภาสเสปีนีพินทัตียามปิถังคานาสามภาา ปัญญาอุปาชาติเวทายตังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขามันทุกขังวา,า,งวาตาสมีปีนี้ปินทัตติชีวาห้ายาปีนี้ปินทัตติลาเสสุปีนี้ปินทัตติชีวาห้าวิญญาณีปีนี้ปินทัตติชีวาห้าสัมาัภาษา เศปีนีพินทัติยามปิทางเทวาห้าท่าภาษาปัญจายาอุปัญชาติเวทายังทุข้างวาทุข้างวาอาทุขามวาทุข้างวาตามีปีนี่พินทติกายาสมาปีนีพินทติโพธาเพสุปีนี่พินทติกายาวิญญาณีปีนี่พินทติกายาสามภาษาเศรษีนี่พินทัติยามปิทางกายาสัมภสษาปัญจายาอุปัญชาติเวทายังทุข้างวาทุข้างวาอาทุขามวาทุข้างวาตามีปีนีพินทัติ มานาสมีติปีมีพินทัติธรรมเมทูปีมีพินทัติมโนโวิญญาณีปีมีพินทัติมโนสัมผัสเสปีมีพินทัติยามีทางมโนสัมผัสสาป,ปัญจายาอุปัชาติเวทายังทุกข,ข้างวาทุข,ข้างวาอทุลามะสุขข้างวาตาสมีปีมี่พินทัติมีผ <c oughs> ิดทางวิลาชาติวิลาคาวิมุชาติวิมุตมตาสมีติมีมุตตามีติยานางังโหติคีนาชาติ โูศีตามพามจาริยังกตังกาลนียังนาปลังอิทาตายาติปัชานาติปีติอิทามาโวจะาภควาอันตามานาเต,ตพิโคภัวะโตภาสิตังอภิีนันทุงอิมาสมินจะปานาเวยากาลานานาสมิงพันยามาเนตาสาพิโูสาภา,าสาสาสาอนุปาทายา,าสาังเวหิตใจจิต ตานีวีโมจิงสูติีบทที่สิบสามอนันตารักขาน,ะส,นสุดต่างเอเอวันเมสุดต่างเอกังสมัยยังพคกวาพาลานาะสียังวีหาลาเจี๊ยสีปาเตนาะมีฆาทายเยทาลาโคพคกวาปัญจาวัคคีเยพิโกอมันมา เตศีรูปังพิกเวอนันตารูปังจารีทางพิฆเวอตาอาภาวิสานายีทางรูปังอาภาทายาสร้างว่าเตยยาลาภีทาจารูเปเอวังมีรูปังโหตุเอวังมีรูปังมาอโหสิติยัสมาจากโคพิฆเวรูปังอนันตตาตาสมารูปังอาภาทายาสร้างว่าตตีนาจาราภาตีรูเปเอวังมีรูปังโหตุเอวังมีรูปังมาโหสิติ เวทนาอนันตาเวทนาจากทีทางพิ้าเวอาตาอาภาวิสานนยีทางเวทนาอาภาทายะสังวาเตยยาลาภิธาจาเวทนายาเอวังมีเวทนาหุนตุเอวังมีเวทนามาเอาผู้สติยสมาจากโคพิโทเวเวทนาอนันตาตาสมาเวทนาอาภาทายะสังวาตีนาจาราภาติเวทนายาเอวังมีเวทนา โูตุเอวังมีเวทนามาโห้สิติสัญญานันตาสัญญาจะหิทางพิคเวอันตาอาภาวีสะหน้ายิทางสัญญาอาภาทายาสรวาเตียลาเพทาจะาสัญญายาเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญยามาโห้สิติยะสมาจากโคพิคเวสัญญานันตาตัสมาสัญญาอาภาทายาสรวาตตีนาจาราพติสัญญายาเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญยามา อาโหสีติสร้างฆาลานันตาสังฆาลาจาริทังพิกเวอัตตาอาภาวิสาโสนายิทังสังฆาลาอาภาทายาสังวัดเตยุลาเพทาจาสังฆาเลโสเอวังเมสังฆาลาหุนตุเอวังเมสังฆาลามาเฮสุเตย์สมาจารโภพิกเวสังฆาลานันตาตาสมาสังฆาลาอาภาทายาสังวัตันตินาจาราภาติสังฆา เลโซเอวังมีสร้างฆาลาฮุนตุเอวังมีสร้างฆาลามาอาฮีติมเจวิญญาณังอนตาวิญญาณังาฮีทางพิฆเวนันตาอภาวิษณ์ดายทางวิญญาณังาภารทายาสงวัตเตยะาลาเพทาจาวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหุนตุเอวังมีวิญญาณังมาฮุนทิติยัตมาจาโคพิฆเววิญญาณังอนตาตสมาวิญญาณังาภาทายาสรวาตเตนา จาราพาติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังห้วนตุเอวังมีวิญญาณังมาห้วนที่ติตังกินมายาธาพิคเวรูปังนิตังวานิตังวาตีนีตังพันเตยามปนานิตังทุข้างวาตังทุข้างวาตีทุข้างพันเตยามปนานิตังทุข้างวีปริณามาธรรมังกลาลังูตังสามานูปัสสุตองเอตังมามาเอโซหัสสมาเีเอโซมีอัตาตาเตโน เตังพันเตต่างกิงมัญญาพิ่ขเวเวธนานิจังวานิจังวานิจังวาพันเตยมปนานิจังทุกขังวาต่างทุขังวาติทุขังพันเตยมปนานีทุขั้งวิปริณามาทำมกาลังนุต่างสานุปัสสตุงเอตังมามาเอโซหัสสมามีเอโซมีอัตติโนเอต่างพันเตต่างกิงมัญญาทาพี่ขเวสัญญานิจังวานิจังวาวาติีนิจัง ปันเตยัมปนานิจังทุก so ขังวัตังถุกขังวัดเตถูกขังปันเตยัมปนานิทุกขังวัวีปรินามาทำมังกลังนุตังสามานุตปัสสีตองเอตังมามาเอโซขัสมามีเอโซมีหัตตาติโนเฮตังปันเตตังกิงมัญญาธาพิคเวสังฆาลานินจาวานินจงวาเตอนิจัง อานิจจาพันเตยำปนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยำปนานิจังทุกขังวิปปะลินามธรรมังกาลานุตังสามานุปัสสิโตเอตังมามาเอโซหะสามามิเอโซเมอตัตติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญาธาพิคเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาปติอนิจังพันเตยำปนาณิ จังทุข้างวาตังวาติทุกข้างพันเตยามปนานิจางทุข้างวิปริณามาธรรมมาการังนุตังสามานุปัสสีตุงเอตังมามาเอโซหัสสมามีเอโซมีอัตตาติโนให้ตังพันเตตัสมาติห้างพิคเวยังกินทีลูปังติตานาคาตะปันจูปานังอัญฉัตตังวาผ้าหิทาวาโอลาลิจังวาลููมังวายีนังวาปณีตังวายันทูเลสันเตเกวาซัพังลูปังเนตังมามา เมโซหัสมามีนาเมโซอาชาติเอวามีตังยาธาปูตังต่อซัมปัญญายาทัตถพังยากาทิเวทนาอัตตานากาตาปันจุปนาอาชาตาวาภาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสั้นเอวาสภาเวทนาเนตังมามาเนโซหัสมามีนาเมโซอาชาติเอวามีตังยาธาปูตังสัมมะปัญญายา ทันทพ,พังยาเกจีสัญญาติตานากาตาปัญจุปนันนาปัญชาตาวาพระหิทาวาโอลาลิกาวาทุกุมาวาหินาวาปัญตาวายาทุกุเลสันติกเวยาสาพาสัญญาเนตังมาม,ามีเนโซหัตสมามีนามีโซอัตติเ,เอวามีตังยาท่าปูตังข้ามาปัญญาญาทันทพังยาเกจีสั้างฆาติตานากาตา ปัญจุปันนาอาชาตาวาพะหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวาเยโทเลสั่นติกวาสาเพสร้างฆาลานีตังมามาเนโซหัสมามีนาเมโซอัตาติเอวามีตังยาธาปูตังส่ามาปัญญายาทันถาพันยังกินทีวิญญาณังอติตานาคาตาปัญจุปันนาอาชาตาวาพะหิทาวาโอลาลิกาวา โกขุมังวาหินังวาปัญีตังวายันทุเลสัติเกวาสัพพังวิญญาณเนตังมามาเนโซอาสมามีนาเมโซอัตตาติเอวาเมตังยาธาผูตังสมาปัญญาญาทันทัพังเอวังปัสสะสั้งพี่ขเวสุตวาอริยา่าวโกลูปัสสมีปีนิพินทติเวทนายาปีนิพินทติสั้นญายาปีนิพินทาติสั้งคาเล ดูปีนิพพินทาติวิญญาณัสมิปีนิพพินทาตินิพิทางวิลาชาติวิราคาวิมุจติวิมุตตะมีวิมุตตามีติยานะังโหติคีนาชาติวุธิวุสีตังพัมมัจจาริยังกตังกาละนียังนาปาลังอิทาตายาติปะชานาติตาอิทัมโมโวจะภกวาอันตามา,มา,มา วาจาวากิยาพิคูภวาโตพาติาตางาพีนาอีมังสมินจาปานาเวยยาารานาสมีิปัญยามานีปัญจาวาคิยานังพิคูนังอนุปาทายาอาเซวะาหิกิตติตานิวีมูติสูติ